เชี่ยบ้านนี้แม่งโคตรเจ๋งเลยว่ะ กูดีใจนะเว้ย ที่ว่ามึงชวนกูมาอยู่ด้วยอะชีวิตใหม่ของกู ไม่ดิวะ ชีวิตของพวกเราห้าคนแม่งจะเริ่มที่นี่เลยเว้ย
เออกูก็ขอบคุณพวกมึงมากนะเว้ย ที่ชวนกู แต่ถ้าให้กูพูดอะไรซึ้ง
ถึงกูจะไม่ได้เกิดวันเดือนปีเดียวพวกมึงนะเว้ย กูขอตายวันเดือนปีเดียวพวกมึงนะเว้ย
โทษที กูไม่เอาด้วยว่ะ
เออ แต่ท่าทางมึงนะ อายุไม่น่าจะยืนว่ะ
นานๆทีนะเว้ย แต่กูเห็นด้วยกับแม่งว่ะ
สัตว์มอนช่วยหน่อยดิ พวกนี้แม่งไม่เคยดูหนังจีนน่ะ
ๆ กูก็ไม่ว่ะ
เอ้า
แล้วก็บ้านนี้ไม่ได้อยู่กันห้าคนไหมวะ มันอยู่กันหกคน
ฮะหกคน แฟนมึงอยู่ด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่เว้ย ไม่งั้นกูจะมาอยู่กับพวกมึงทำไมวะ
เอ้าไอ้โซ่ มาสักทีนะมึง โอเค คนครบแล้วเว้ยไปะปาร์ตี้เว้ย ไป
ว่ะ
พี่แบบมอน
ไป
ไปฉลองบ้านใหม่ไอ้สัตว์ไปเร็ว
มองผ่านเธอคนนี้ฟิลเตอร์ของใจ